สวัสดีครับ ผมคนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับผม พบพ้อกับบรรยากาศเถียงนากับครัวทุ่งไฮ่ทุ่งนาอีกแล้วครับ กับมื้อนี้กับทีมงานคุณภาพครับผม ใส่เบ็ดใส่หยังกัน เฮ็ดแนวอยู่แนวกินข้าวแลงครับผม บัดทีนี้ แต่ว่าอันผู้อันนอนเหยียดก็คือเหมือนเดิมครับ เหมือนเดิม สายจวดครับผม
ร้อนสายครับ
นี่ครับ บรรยากาศเถียงนาครับผม บ่ได้วุ่นวายกับไผผม มื้อนี้มีงานนี่ครับ อยู่คำม่วง มื้อนี้วีรพงษ์ วงศ์ศิลป์เปิดวงครับผม แต่ทุกผมกินอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาคือเก่าครับ เพราะว่าพอดีพวกผมมาใส่เบ็ด หาอยู่หากินนะครับ ก็เลยเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน กินข้าวอยู่เถียงนาครับผม นี่ล่ะบรรยากาศมันก็สุดเท่านั้นแหละครับ เพราะว่าตัวผมบ่วุ่นวาย ยามกินก็กินครับผม ยามหาอยู่หากินก็ไปจั่งซี้แหละครับ ก็มีดื่มมีจวดแหน่หน่อย นี่ล่ะบรรยากาศเถียงนา บรรยากาศข้าวงามผมครับทางนี้ ต้องเบิ่ง EP แรกครับผม งามคัก ข้าวดินทางนี้งาม เดี๋ยว
จี่หอย
โอ้ นี่ครับ มาใส่เบ็ดกับพี่แอบครับมื้อนี้ หมานคักมื้อนี้ ได้เมนู
ถืกนกไก่นาพร้อมเนาะ
นก <laughs> ไก่นา โอ้ นก บ่แม่นไก่บ้านล่ะครับ บ่แม่นไก่นาครับผม <laughs> วันนี้ได้เมนูมา
ปิ้งนก
มาปิ้งไก่
จี่หอยพร้อม
ครับ จี่หอยพร้อมครับ นี่นะครับ มันก็สุดเท่าไหร่ครับ บรรยากาศ โอ้ นี่ครับ อบไก่ครับผม อบไก่แบบพื้นบ้านครับ ไก่เด้อครับ บ่แม่นไก่นาเด้อ
บ่แม่นนกเด้อครับ
บ่แม่นนกเด้อ เดี๋ยว <laughs> ไก่จริงๆครับผม เพราะว่า เมนูปลาปากอะแกงเรียบร้อยแล้วครับ
ต้ม ตัวมันต้มเสร็จ
ต้มครับ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปเบิ่งครับ ตอนนี้พี่แอบเพิ่นจี่หอยครับ อบไก่ครับ ย่างไก่โรยเกลือล่ะ แต่ว่าเฮาเฮ็ดเป็นแบบอบเอาครับผม
มันจะสุกไว สุกดี
โอ้ ผู้ใดนี่ครับนี่ ไผนี่ครับนี่
เดี๋ยวครับ สวัสดีครับ
โอ้ย น่ารักอีกแล้ว <laughs> ห่วย มีฮอดก้อยหมูพร้อมบ่เพื่อน
แม่น
มาจากไสครับเนี่ย
ปทุมหมดแล้วครับ
เฮ็ดอิหยังอยู่ครับอยู่ตอนนั้น อยู่หั่น
ขายลาบครับ
ขายลาบครับผม จักสาขาแล้วเพื่อน
สองสาขาครับ สองสาขา
อยู่เขตใดครับ เบิกแนะนำได้ไหมล่ะ
อำเภอเมือง อำเภอเมืองปทุม ตลาดคุณลาบ และแฟลตคอม
เพิ่นเปิดสองสาขาเลยครับ เบิ่งแต่กำไลมือกำไลแขนก็ได้ครับ <laughs> ขายลาบขายก้อยครับผม ไปอุดหนุนได้เลยครับเด้อ
ขายร้อนเนาะครับ
มื้อนี้
ก้อยแซ่บดีครับ
หิวข้าวครับ เอาก้อนหมูครับมื้อนี้
โอ้ นี่ครับ นี่ก้อยหมู
ลาบกาฬสินธุ์เหรอครับ
เออ
เฮ้ย โอ้ มีที่เดียวครับ
ฝีมือเองเลยตัวเพื่อน แสดงว่า ก้อยเนื้อกับก้อยหมูคือกันอยู่เพื่อน
แตกต่างกันอยู่นิดๆ ด้วย
บ่
ก้อยหมูเนี่ย
แต่ว่าเห็นอันหน้าร้านเพิ่น
ก้อยเนื้อเขามันแตกต่างหม่องไหน มันบ่มีไส้นะก้อยเนื้อไหม
บ่
มันมีแต่ตับกับคันแทนากับผ้าขี้ริ้วไปจังซั่นแหม ก้อยหมูมัน
ผมเคยไปซิมแล้วครับ ฝีมืออีหลีครับผม ลาบประเภทลาบก้อยต้ม ต้มเพิ่นสิเฮ็ดต้มไปเปื่อยมาไว้แล้วก็
กินกับของไง
บ่ เพิ่นสิเฮ็ด
อยากกินต้มเนื้อเอ็นแก้วไปเลยครับ เนื้อเอ็นแก้ว เปื่อย
กินกับของไง
คันบ่แซ่บให้เตะปาก
ไปหาหมอตัว ไปเตะปากผู้ใดปาก เตะปากเลโคว่ะพุ่น เลโคนอนละแม่ง
ใส่ร้อนเนาะ
ผู้ใดได้กินต้องเลียมือ
บ่ว่าผมการันตีเลยนะครับ
โรคมันหลายอยู่แม่
การันตีเลยครับ ลาบก้อยของอันเพื่อนผม
มันติดมือมันต้องเลียเด้
ข้าวเหนียวติ <laughs> ข้าวติดมือติ
เหนียวตึงเลียดแม่แล้วลาบเลียดต้องติดมือเลียจน
เขาก็เอาไปเจ็ดเด่นบักเขือขึ้นเนี่ย
โอ้ ลืมเขือขึ้นตัวนี้
โอ้ย โอ้ย มันขนาดครับ ซีมนั่นก็เป็นตาแซ่บใช่ปะ
เอามาให้รู้ป่าเลย
เอานี่ก่อนต้มปลา
เซฟก้อย
รู้ป่า รู้ป่าแม่งอย่ารู้
เซฟก้อยเนื้อเพิ่นได้มาก้อยหมูครับมื้อนี้
รู้ป่าบ่ รู้ไหม
ไม่งั้นเรารู้
โอ้ยเว้ย เจอผมนี่เรื่องบ่แซ่บไปหาหมอโลด
ครับอีกแล้ว
นี่อ่านบ่
สิบ่ได้เข้าโรงพยาบาลแล้วว่าซั่นน่ะ คันบ่แซ่บ
หาหมอ
น้ำยังน้อยเนาะ
น้ำกินเปล่าๆ เฮ้ย
โอ้ย ว่าสิมาลอยใส่เบ็ดย่างนี่ได้ขวางหน้ามานำอยู่ ปลาก็ได้การอยู่เด้
ได้การอยู่
แต่ว่าใส่เย็นที่อึด
อึดจังหน่อย โอ้ ได้การ ได้การ
แซ่บๆ
บ่ได้คนเอาลายไว้อยู่บ้าน
นี่นะครับ บักเขือคืนของแท้ครับ ต้องเป็นแบบนี้ครับ บักเขือคืน
ปลูกเองบ่เพื่อน
ไม่พ่อเฒ่าปลูกตัว
โอ้ บ่ หน้าพ่อเฒ่าเพื่อน
เออ กินกับก้อยยังไม่แซ่บ ที่แซ่น้ำปลา
เฮ้ย ได้การตัว
โอ้ แต่ว่า
ลองนำกัน
เดี๋ยวผมโปรโมทอันร้านเพื่อนผมก่อนครับ ผมเคยไปกินอยู่ เพิ่นสิต้มเนื้อไปเปื่อยแล้วก็
กินกับของไง
ใส่ถาดไว้นะ ใส่ถาดไว้แล้วบัดทีนี้ยามเพิ่นสิตำ เอาน้ำซุปขึ้นมาใส่ถ้วยนะครับ เฮาก็เอาเนื้อตรงนั้นไปใส่ในถ้วย ขมอำลำเอ้ย
มาเว้ย
สาขา 2 ครับผม เพิ่นมีสองสาขาเด้อ
นี่มึงอะ
ยังอีก
หอมหินๆ ผักกะแยง
โอ้ย อ่ะ ครับ ครับ ครับ
ครับ เพิ่นมาจากปทุม เพิ่นขายลาบก้อยอยู่หั่น ไปอุดหนุนได้ครับผม ผมการันตีได้เลยว่า อร่อยจริงๆ แซ่บมาก ก้อยลาบต้ม
โอ้ย ยอดบักกอก
ลาบกาฬสินธุ์ครับผม
ก้อยเลย
โอ้ แม่นตัว นี่ของแซ่บ ยอดบักกอก
อีหยังนี่ แม่น เซฟใส่เห็ดอีหยังไป
พ่อปลูก
จัก ไว้เด้ เจ้าวันนี้ยังไว้เดี๋ยวเซฟใส่กัน
ฆ่าเชื้อเรียบร้อย
<laughs> พัดจะไหลเลยครับ นี่ครับ อัน
ต้มปลาใส่ผักกะแยง นี่ของแท้
บ่ใส่ถุงยาง
เนี่ย
บ่
ใส่ถุงยางเห็นไหม
นี่ครับ ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับเพราะว่าใส่ไม้ไม้เน้น
จะเรียกว่าสิ มีแต่ ต้มปลาแกงปลาแล้วคนเอาของบ้านๆมานำเฮ้ย
<laughs> ที่แรกว่าจะกินอยู่ในบ้านหมดแล้ว
โอ้
เออ
เราเสียเส้นมาใส่เบ็ดเนี่ย
ไว้นี่แหละครับ บ่ได้หาอยู่หากินโดนแล้วเนาะ ต้องกินแบบนี้ครับ
แล้วน้ำมันหมูบัดนี้
เงินอ้ายมาใส่เบ็ดเบิดได้ทั่วน้ำเอาเว้ย
อืม
ตื่นไปน้ำหาอีก
นี่บ่ นี่ไหม
ฮะ
มันหมู
พวกเอาเบอร์โทรให้โทรศัพท์ยังเอาให้ลูกชายเพิ่นพูนให้น้องไผ
ที่เราประกันเรื่องปลาดุก
โทรไปยังบ่ได้ใส่ละเอียดลับ
ปลาดุกกับปลาไหล มันหมู
เสียงคือคุ้นๆอยู่ว่ะ
เอาอีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งหมูสามชั้น
โอ้ยหมักก็เกินดิแต่เอามาก่อย หมักไว้ประมาณ10 กว่านาทีพุ่นล่ะ
ใส่ใบบักกอกน้ำ
ว้าว
ใส่เลย
ไงพี่ไอ้การอยู่บ่
ไอ้การนี่การ ฝีมืออยู่ ก้อยเนื้อมาใส่ก้อยหมู
จังหวะ
โอ้ย เอาไม่ก่อน นี่ครับ กินให้แซ่บต้องกินแบบนี้ครับผม กินคือยังบ้าพัดนี่แหละ
โอ้ยซ่อนน่ะน้อยๆกลับมาที่ล่างนะ บ่ได้ด่างเลยว่ะ
ไอ้หลาม
ลูกโดดเขาไปทางไหนเนาะลูกโดดเขาเนาะ
ไข่กระเทียมดิ
มีลูกโดดบ่ครับ
ใส่แต่ไข่
ลูกพริกบ่
สดๆจากต้นก็มีเด้
ไปฮอดรถไปจอดปึ๊บว่าบางที
ขออนุญาตครับขออนุญาต
มองสี
ก้อยหมูเลยครับเนี่ยก้อยหมูร้อยเลือดสูตรเชฟปทุมครับผม
ปอนแล้ว จำสูตรเราเห็ดอ้าวของทาได้บัดก้อยแต่ไข่ได้หลายก็กระเทียม มันนี่ตัดความข้าวออกไปเลย
กับคนหิวเขา
ตับเนี่ยเนี่ย
โอ้ยขาเสียแล้วบักนาวพร้อม
พี่เดี๋ยวลงพี่ นี่ โอ้บ่ได้สดๆจากต้นขึ้นมาเนาะ
มาเอาขึ้นมาอยู่นี่เหรอ นี่หั่นเดี๋ยวแต่ว่ามือน้อย <laughs> ประมาณมือใหญ่
โอ้พริกหวานเนาะลงมา
โอ้ยกับพี่
กำลังเกิดไหม
บ่ซุ่มกำลังเก็บเนาะ
โอ้ย
เพราะว่าเรามาใส่หยางกัน
นี่ครับ
เห็นสภาพมันกัน
ยังเมนูย่างไก่พร้อมครับผมโอ้ย แต่ว่านี่
ใส่หัวหมอใส่ มากัน
นี่ครับ
มือกัน เขาเหนียวคน
ให้ขวดเรานะมาไหม
ต้มส้มปลาใส่ผักกะแยงครับผม
เออใส่ถุงยาง
ตอนนี้ใส่ถุงยางอยู่เพราะว่า
เบาสู้วันมาก
บ่แม่นเขาต้องเฮ็ดแบบดั้งเดิมไหมบ่าวใส่อันเขามีใบตองแห้งคัก เขาต้อง
ห่อไว้เลย
มาห่อไว้เฮ็ดเป็นอันนี้ไหม
โอ้ ต้องปรุงบ่
อันนี้ อันผู้อยู่ข้างหลังเป็นอันภาพเอฟเฟกต์เลยครับเด้อ ได้ว่ากัน
พ่อบักหยังก่อน
พ่อบักคำพัน
พ่อบักคำพัน
บอกว่าลูกชายเราชื่อหยัง
จำชื่อบ่ได้
เนี่ย
เพิ่นจะ
ชื่อหยังก่อนเนาะ ลูกชายเรามีเด้อ มีทายาทอยู่เด้อ บ่าวเล็กโคน รอคือเพิ่นนั่นล่ะ แอบเพิ่นก็มีคือกัน แต่ว่าบ่คือทีมงานบ่าวไทบ้านดอก
ผมก็ชื่อแอบเก่าหั่นล่ะ ว่าอยากเป็นพ่อของน้องแพทย์ ว่าอยากเปลี่ยนชื่อ
นั่นล่ะ คือ
อันบ่าวเล็กเพิ่นอยากได้ชื่อใหม่ ก็เลยว่าลูกเพิ่นชื่อว่าจั่งใดก็เอิ้นชื่อลูกเพิ่นนะ ผู้ไทย
ชื่อเล่นชื่อเล็ก โอ้ ชื่อหลีชื่อเล็ก โอ้
เอิ้น
ชื่อเล่นชื่อเป๊ก
เอาชื่อลูกเพิ่นเอิ้น
พิฆเนศแล้ว เปลี่ยนชื่อแล้ว นี่ครับ ย่างไก่ สุดอีกแล้วครับ เมนูมื้อนี้ โอ้ ย่างพอดีดีนุ่มๆ เลยครับ เหนียวนุ่มเลย
ตับหวาน ขม หอม
สุดยอดครับ
คันอยากกระชื่นเศร้ากินหัวไก่
หัวไก่มันเป็นหยังเฮ้ย
คือเก่า
ตื่นแต่เช้า
บ่เชื่อ บ่เชื่อ
เอาอีกตัว
บ่เชื่อหรอก
คนนี้
ตับไตไส้พุงนี่เอามาให้
เป็นเวลา
ครับ ก้อยหมูร้อยเลือด สูตรเชฟปทุมครับผม จากสองสาขาครับผม ลาบก้อย อันนี้เชฟใส่เฮ็ดหยังเนี่ย เฮ็ดให้เบิ่งแหน่ ผู้เฮ็ด
โห จนเบิดล่ะ
ตับแม่
กินจนเบิด
บ่เห็นนะ
เบิดมันสิยังอยู่นี่
เดี๋ยวสองตอน เดี๋ยวมันหลายกว่านี้
ตับสดๆ เลยครับ
บ่ได้ตาเดียวเลยนี่ โอ้ย จุ่มไปยังเนาะ
ฮึบ
จุ่มไปเฮากินซอยบ่มา
อ่ะ พี่แอบก็สิลองมือกันครับ ตับสดๆ เลยครับ ตับหมู ร้อยเลือด
บอกมาดูไทยสิได้กินหยังน้อยเนาะ
มีอีกเมนูอยู่
ว่าบ่ไหลบ่ดิเฮ้ย
บ่แล้วมื้ออื่นเฮ็ดลาม
มื้ออื่น มื้ออื่น มื้ออื่นจังกินไหมเพื่อน
เฮ็ดลามคือกิน
ลามเลย ลามปลาไหลครับ
เคยกินบ่ลามปลาไหล
เดี๋ยวมันถึงอีก
เป็นในลามปลาไหล
เฮ้ย มันก็เมนูเด็ดสุดยอดเลย นี่ เดี๋ยวไก่ครับผม
เห็นในเขาเจ้าต้มเบียนเดี๋ยว
เอาไว้ลาม
มักยังไง มักซั่วก็ได้ ซั่วหอมมักแพรวหอมเลย น้ำจะไหล น้ำพอจุนี่
หลามใส่ไม้ไผ่ไหม
เออ ใส่ดู
เฮาใส่เหยื่อเดียนถืกได้หน่อยเองดอก เฮาบ่ มันบ่คือ มันกินเหยื่อเดียนบางลังให้เจ้าดอก มันก็เฮ็ดกินมันก็บ่มีปัญหา
แม่น แม่น อีกแล้วครับ เมนูขั้นเทพอีกแล้วครับ เป็นก้อยหมู ก้อยหมูสูตรปทุมครับผม
สร้างเพิ่นบ่มา
แซ่บบ่แซ่บบ่เหลือเลย
บ่เหลือครับผม การันตีได้อีหลีนะครับ
อุดหนุนไปเลยครับ
แกงปลาใส่แกงปลาหมอครับผม
บ่แม่นแกงปลา
ต้มส้มปลาบ่
แม่น ใส่ผักกะแยง
ใส่ผักกะแยง
โว้ย หอมห่วย
หอมอีหลี
ใส่ถุงยางแล้วครับ
ส้มมันน่ะ ส้มลม
เออ ใส่ใบส้มลม
ใส่ใบส้มลม
ส้มเจียวนี่
ว่าอันผู้อันอยู่เบื้องหลังก็คืออยู่เบื้องหลังครับผม
เพราะว่าสูบบักขามมันดิบบ่ได้เลย โอ้ย ขาวอัวสัวเลย
บ่แม่นคันได้ใบส้มเจียวมาสุดยอด
ใส่เพิ่นการันตีอยู่
แกงเห็ดหางแถวบ่อยู่โคกบ่โอ้ยบ่ได้แกง
แกงเห็ดก็ใส่กับส้มน้ำอันส้มเจียวน้ำแซ่บ
ไปยังก็
ส้มพอดีเนี่ยแม่ อันใบมันมุ่นไง ใบเบิดกูมุ่น พอดีแม่ ใบมันมุ่นน้ำแท้หน้าจะเขาหลายเด้อ
บ่ เสือเดี๋ยวมันเขาเจ้าขายยาครับ มันบ่มี
ออบแอบ
เออ ใบออบแอบ เนี่ย ส้มใบออบแอบ
ก็ปลูกไว้อยู่
พอดีนี่เลย มันไปทางไหนบ่อยู่รอหน้าเบิดอ่ะ
คนหา
นะครับ อยู่เบื้องหลังก็คือ เหมือนเดิมครับผม
หลอนสายครับ หลอนสาย
เฮ้ย เจ็บพักขึ้นรถคือเก่านะครับ ให้บ่าวไส้อุ้มมือดิ <laughs> ตลกกันไปฮ่าๆ ครับผม
โอ้ย ได้โค้งไปบ้านตามไส้ผู้ตัวนี่ เออ ลงอีกตัวนี่
เออ
นี่มีเมฆจม
คักคักคักครับผม อีกแล้วครับมื้อนี้ เอาอีกแล้ว พาคุณลูกกูไปเมาอีกแล้วท่าน
ได้ยืมเพิ่นอยู่
สร้างสุรัตน์ญาติเลย
โอ้ย ผมถึงให้ประจำครับผม ผมพาผมไปเอิ้นบ่าวเลโคมาให้อำเลย สู้ไปกินนี่ในกระดอกกระเดียว่าซั่น ลูกกูคือเมาว่าตลอด ดูได้เหมือนส่งแบบ
ได้ยืมเพิ่นอยู่หามื้อนี้
บ่ บ่
ลูกไปยืมยายเมฆ
นี่ครับ
ยืมเมาเลโก้ไปเรื่อย
สุดยอดครับ ก้อยหมูสูตรปทุมครับผม แต่ว่าเพิ่นดัดแปลงมาใส่ก้อยเนื้อ มาใส่ดัดแปลงมาใส่ก้อยหมูครับผม
นั่นๆ มันกินกับ
รสชาติ
ใบนี้ก็ เออ
ใบบักฟัก
บ่แม่นแม่
โอ้ยบ่
ไฟ
บานไฟ
นั่นแหละ
กินกับซุปหน่อไม้เนาะ
กับหน่อไม้
ครับ
ก้อยก็ได้
ไล่ปอบก็ได้
บ่แม่นกับก้อยก็หอมเลย
เอาไปแง่ปอบก็ได้วะ บานไฟ
เดี๋ยวขั้นตอนนี้แหละครับ บ่าวครับ
บ่แม่นขั้นตอนนี้หาสร้างอยู่
ได้สร้างมายามใดเนาะ ได้สร้างมา
เดินทางมาบ่ได้ฮอดอยู่
ลัง
บ่คือกันเด้อ รสชาติเนื้อ ออกมานี่ดีคือกัน ดีโลหนึ่งโลละ 350 เฮาเอามาปรุงนี่ เอามาต้มนี่ ดีพกหนึ่งเฮาใส่ได้แค่ประมาณ 3 มื้อ
นี่ครับ
ดีนี่ต้มหม้อใหญ่กว่านี้ ได้ประมาณ 3 มื้อ
บอกเลยเฮ้ย
ต้มใส่น้ำ
ร้านลาบจะอยู่ไสก็อีกรอบเฮ้ย
เอ้ย อยู่ตลาดพูนลาภครับ ไปได้เลยครับ ส้มตำก็มีหันพูนลาภครับ สาขาของแฟนอยู่หัน อันสาขา 2 อยู่แฟลตคอม มีต้มซุปเปอร์ ต้มแซ่บหมู ต้มแซ่บเนื้อเอ็นแก้ว
อยู่ปทุม
ก้อยน้ำตก มีครบ
ติดป้ายบ่เฮ้ย
ฮะ
ติดป้ายอยู่บ่
ลาบกาฬสินธุ์ครับผม
กาฬสินธุ์
ลาบกาฬสินธุ์ ตลาดพูนลาภ
แล้วแฟลตคอม
ลาบทั้งสุกทั้งดิบ
มีทุกอย่างครับ สิเอาขม สิเอาเปรี้ยวได้เบิด
มี
แต่ว่า
คันเอาสั่งอ่อมหนู
ก้อยขม
ได้
ก้อยขมนมแซ่บ
มีนมย่างบ่เฮ้ย
อันนมนี่ไปหาเอาเองเด้อ แต่ว่าก้อยขมนี่สิมีอยู่
นมย่างนะ นมย่าง นมย่าง
นมย่างบ่มี
บ่นมย่างนะ
คือทางตรงนั้นมันจัดบ่ได้นะ
ว่า
บ้านเฮาก็ว่ามีอยู่
บ้านก้อย บ้านก้อยสมนมสาวก็มีว่ะ
วาย
นี่ครับ สุดยอดเลยนะครับ เมนูมื้อนี้
นมสาวว่าสิชวนบ่าวไทบ้านพาไปลองเบิ่ง
เดี๋ยวสิพาไปอยู่ครับ สิพาไปเลี้ยงฉลองยามมื้ออยู่ นี่นะครับ อยู่ดีมีแฮงเด้อครับเด้อ ก้อยหมูร้อยเลือดครับผม เชฟมาจากปทุม เพิ่นมาก้อย ที่แรกเพิ่นก้อยเนื้อ แต่เพิ่นมาดัดแปลงเป็นก้อยหมู เพราะว่ามื้อนี้มีหมูครับผม แต่ว่าสูตร ผมซดเอาซดเอาแล้วครับ แซ่บอีหลี
รอติดตาม
ครับ อยู่ดีมีแฮงทุกคนครับ สวัสดีครับ